อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคนส่องป่าสุขุสุขคนมื้อนี้ พอกันวันที่สิบแปดกันยายนพี่น้องวันพายุเข้า ตอนนี้ฝนตกตกแต่สามทุ่มพี่น้องยังบ่ทันหยุดอยู่ ก็มีบัดหนักบัดเบาเรื่อยๆ คนส่องป่าอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้ พาพี่พาน้องมาหายามตอนมื้อนี้มื้อพายุเข้า ให้ยายเกดยามตอนอ้าวพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันสิหมานบ่ยามตอน ให้ยายเกดเป็นคนยามพี่น้องมื้อนี้ ยามตอนยามตรงแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องตอนนี้ลงมาหอดตรงเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำน้ำไหลลงตรงหุ่นตาดตาดเลยพุ่น ให้ยายเกดยามตรงให้เบิ่งพี่น้องว่าสิถือสิหมานบ่ปลามื้อนี้ สวัสดีพี่น้องยายเกด
สวัสดีค่ะ มา มามายามตรงค่ะมื้อนี้
ยามตรงพายุเขาพี่น้องพายุเขา เลยบ่ได้ไปหาเห็ดมื้อนี้ มาหายามตอนยามตรงพี่น้อง เอาใส่ใส่เมียอย่างเดียวละพี่น้องเก็บเห็ดคือกัน ยามตรงให้เมียยามคือเก่าล่ะ ถูกบ่
เยอะเยอะ
อ่าถูกอยู่พี่น้อง
โอ้ย
เออดึงไรมา อาจสิมั่วๆแน่เด้อพี่น้องภาพเพราะว่ามันเป็นละอองน้ำ ละอองน้ำเกาะกล่องมันก็เลยมั่วๆแน่จักหน่อย
โอ้ยยังไม่เคยยาม
อู้ถือหลายอยู่ตัวนั้น
เอ้ย
พุ่นแลนแซวอยู่พุ่น
คนคนนี้จะปลา
เออตามมาตามมา พุ่นปลาพี่น้องปลาพุ่น
โอ้
โอ้ยลงยำเองบ่ได้ต้อง ถ่ายวิดีโอพี่น้อง อันนั้นบ่ล่ะ
หมานหมานพุ่น
พูดมันอยู่ตัวพี่น้อง
เดี๋ยวเอาขี้เหงื่อออกมัน
ปูก็มี
โอ้ยมีแต่ปลาดุกเว้ยจ้ะ
ตักเอาเลยได้บ่ครับมันโตบ่ใหญ่เฮาก็บ่ปล่อยตาเฮา
ตาก็เลยเนาะ
เออ เอากระตาตักเอาเลย
สีละพี่น้องเอ้ยปลาเนี่ย
เบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งหมานหมานแล้วหมานแล้วพุ่น
โอ้ย
คนส่องปลาบ่แม่นว่าเขาแต่ปลาหาแต่เฮ็ดเด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาก็เฮ็ดทงเฮ็ดซ่อนไว้กินปูกินปลาอยู่
เรื่องไหนวะ นี่เนาะ
เป็นบ่ล่ะเออ
โอ้ยยังไม่เคยยามเด้อพี่น้องเอ้ย
เออนั่นละ
โอ
กลางมันกลาง้มันเออ
หมานหมาน หาเห็ดก็หมานหาปลาก็หมาน
ว่า ยังบ่ทันเบิดยังบ่ทันเบิดไล่ใหม่ อ้าวมาเบิ่งยายเกดหมานบ่บาดนี่เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มันมัน มันขี้เหงื่อก็มี
สร้างมันละเนาะขี้เหนียววุ่น
อยู่ไต
มันเป็นปลาดุกบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้อง
เออ ปล่อยลงสา
หลายหลายปลาดุก แต่ว่าตัวน้อยพี่น้องมันฝนหลา เอาเอาไปปล่อยลงสาพี่น้องคือสิบ่ไปกินดอกมันยังน้อยอยู่ ไปปล่อยลงสาไปยามไอ้ตรงหลังไม้อีก เอาตามยายเกดไปเบิ่งพี่น้อง
มามาค่ะ
อ่าพี่น้องนี่คือธงหน้า ของคนส่องป่าพี่น้องเขากำลังเริ่ม เริ่มซอดแล้วพี่น้องนี่เป็นเขาดอ ตอนนี้ยายเกดกับมาหอดสาแล้วพี่น้อง เอาปลามาปล่อยเป็นปลาดุกยามาจากตรงวังหัน มันโตบ่ใหญ่พี่น้องก็เลยมาปล่อยไว้ก่อน หนาแหลงพอได้วานกิน
เจ็บมากเนาะ
เดี๋ยวปล่อยแล้วก็สิไปยามตรงอีกหลังไหมพี่น้องเฮ็ดหลายหลังอยู่ตรงก็ได้
ปล่อยเลยป่ะ
ปล่อยเลย
อู้ยเนาะ
โอ้เทลงเลย
ผู้ขาวตรงๆเลย
ฮึม น้ำสิอยู่บ่อยู่บ่หูล่ะพายุเขาลูกเรือน้ำพากับ บ่อยู่ก็แล้วแต่มัน อ่าพยายามหลังไม้พี่น้องมานี่
เอาไว้จะไว้ไม่
หลังยามมาหลังเดียวตอนนี้ก็ปล่อยละปล่อยลงตาไว้ ไป เกตพยายามหลังไม้
มามาพี่น้องไปทางพูนนะทางทางตรง
อ่าตอนนี้เขาก็เริ่มสอดแล้วเด้อพี่น้องเป็นเขาดอ เขาดออยู่หน้าคนส่องปลานี่ละพี่น้อง ซ้ำนี่ละเขาก็ได้เขาเจ้าของเขาแต่ปลาหาเก็บแต่เห็ด ซ้ำนี่ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง มาดูแลให้หน้าช่วงบ่าย ช่วงเช้าเขาปลา หาเก็บเห็ดหาเห็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ตัวนี้งามเกินหลายก็บ่ดีพี่น้อง พายุเขาล่มมาล่มเบิดเลยพุ่น น่าเสียดาย เฮ้เกตาละ พาพี่พาน้องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่ เอาไปไปเล่นยางน้ำก้น เอาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่ให้อยู่หน้าคนส่องปลาพี่น้องพูนจนสิสวมหัวยายเกตละพูน ยางงามเลยยานแต่มันล่มถิ่มละพี่น้อง
ลมมันจะย่อพ่ออยู่ดอก
สูงคักพูน ผลดีอยู่พี่น้องทั้งบ้านอุบลเมืองอุบลปีนี้ แถวนี้งามหลายก็ล่มถิ่มเบิด งามหลายก็เป็นอย่างสี่ละพี่น้องลมเบิดล่ะ พายุเขา พูดล่มเป็นสายไปเลย เมื่อวานยังบ่ล่ม เมื่อคืนทั้งฝนทั้งลมล่มเบิด พูนปลาปลาปลาเบิ้ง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 ปลาลงเบิ้ง
ฮะ โอ้ก็มีทอมาใส่เนาะ
เบิ้งเบิ้งใส่อยู่ล่างอยู่
บ่
พูนปลา
โอ้ผุดปลาซิวปลาซิว
พูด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 แลนแซวเลย
โอ้
ปลาคอปลาดุกแล้วบางหันมันแลนแซวอยู่
เออ ผุดปลาซิวก็กำลังลงนั่นปลาซิวปลาเข็ง
มันมีตรงอยู่ข้างล่างอยู่พี่น้องมันลงไปพอดีไปถึงตรงข้างล่างพุ่นละ อาจสิสั่นสิค้อนในเด้อพี่น้องทายยางแห้งมันฝนตกน้ำ
โอ้พ่อเอ้ยโง่ โอ้ปลาเข็งก็ลากจอดเลย
อุ้ยสะออนเขาพี่น้องพูน
ขอบเจ้าใหญ่
เป็นเขามะลิ อยู่หน้า คนส่องป่านี่ละพี่น้อง มันก็มองงามมองขี้หายก็มีแต่แถวนี้งามอีหลีพี่น้องน้องงามคักอยู่
เบิ่งแน่พอดีงามเลย
พูนปลาลูกคอกพี่น้องมันมาท่อมันอยากล้งคือกันนะพูน
โอ ยพุ่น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  น้อ
เห็นบ่ล่ะ
นี่
อ่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูน
โอ้ยเป็นยัวยัวเลย
เห็นหมูเลยพูน ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาพี่น้องเอ้ย
ปลา ชะโมใหญ่แท้
หมูใหญ่แห้งพูนแสดงว่าแม่มันตัวใหญ่ได้นี่
เออคุณ โอ้ยปลาลูกคอก
พอดีหมก อ่ะเอาไว้นี่ลำแพร่พันธุ์อุ้ยเป็นหมูเป็นหมูเลย
หมอหมูใหญ่พะโล้เด้นี่
มันหาวน้ำ
เออ
แม่มลงนี้จากแล้วบ่
บอบอบอแม่บ่ทันลงดอก
เอาพี่น้องไปเบิ่งตอนบัดนี้ปล่อยไว้นี่ปลาลูกคอก
ปลาปลาลูกคอกนี่ไปคักแท้
เอามาหอดตรงแล้วพี่น้อง มึงยายเกตยามตรงหลังนี่
โอ้โอ้พุ่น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 
หลายบ่
เออเออปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
อู้นี่ละลูกมันระวังมันลงเลย
บ่ ฮะ
ระวังมันขึ้น
บ่บ่ โอ้ยปลาดุกตาย
สร้างสร้างมันไปหันละ โอ้ยทำพ่อลูกมันสิลงน้ำ
เออพ่อหลุงสิล่องน้ำเด้อคัน
แม่มันลงมาก่อนมาแล้ว
เพิ่นพี่น้องเด้อปลาคอใหญ่ <laughs> ฮะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ่ง นี่ ปลาคอโตยางใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ซ้ำแขนเล็กหน่อยอยู่
พ่อหลวงมันท่อเนาะ
ของไทยบนสนามเปียกน้ำ ใส่ตาก่อนค่อยเบิ่ง อ่ะใส่แรงงานผู้หญิงนะพี่น้องมื้อนี้ ใส่แรงงานยายเกตยามตรง โอ้ อ่ะไปเบิ่งอีกหลังนึงพี่น้อง มาหอดอีกตรงอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไอ้เกดกำลังลงไป เห็ดหลายหลังอยู่พี่น้องตรงก็ได้ มันเป็นห้องหลายแถวหน้าผม
เอาจังไหนลงเอาหนึ่งบอก
ถือ ถือหลายบ่
หลายหลาย
มันต้องลงไปเลยได้จังเดียวได้ แต่ว่าบ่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 เหยียบแยงได้ลงทางนอก
โอ้ลงของคุณเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะให้อ้อม
อ่านี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮา หนาปลาลงตอนลงลีลงตรงพี่น้อง
ไม่เกิดแล้วคือลงใหญ่
ก็มายามตอนยามตรง ตอนนี้ยายเกดกำลังลงไปทางล่างพี่น้อง ยามหลังที่สามแล้ว โอ้สีดายปลาคอใหญ่ของหันมันกลับ
อู้หุ่น
พูด พูด
ปลา
พูดแต่ปลา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เออ ต้น
เต็มตาพี่น้องทึ่งใบไม้ใบตอกทึ่งปลาละ
ไปที่เดิดนะ
เดี๋ยวคอยไปเลือกเอาอยู่บ้าน
โอ้ยคนเบิ่งนางงามแม่
เดี๋ยวเด้อมันมันมันซุ่มกองไปกับแรงฝน มันต้องอยู่ในห่ม ฝนตกทายลำบากแน่พี่น้อง เอาเอาขึ้นมาข้างบนละพี่น้องเข้าไปเบิ้งบ้าน
ปลาที่เดิดเนาะ
พอดีเป็นปลาเห็ดปลาแดกนั่น
อืม
ดึงขึ้นเบิ้งถุงแยง ต้องใส่ทับถุงไว้เลย ปลาคอก็มีตัวพี่น้อง กล่องกับบัตรชัดบัตรบชัดเด้อพี่น้องน้ำย่อยใส่มัน
เสียดายปลาคอใหญ่เนาะ
มาออดอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เป็นเย็บผ้าใส่ตามท่อระบาย ท่อระบายตามขั้นหน้าพี่น้อง ก็เย็บผ้าดาง ดางเขียวล่ะพี่น้องกลมๆมามัดใส่ เฮ็ดแบบง่ายๆก็ได้กินดอกพี่น้อง การดักปูดักปลาบ่ได้ยากวิธีการเฮ็ดก็ได้ง่ายๆ ถือว่ายะเกต
เดี๋ยวชุบอะไร
อ๋อมันยามไปวางเสานี่มันเลยบ่หลายมันเป็นกลางเว้นน้ำมันถ้าเป็นกลางคืนมันสิลงดีกว่านี้อยู่ ปลาลูกคอกดอก เอาพอดีหมก
มือแรกมันจะลงหลายเนาะ
อืมมือแรงมันที่ลงหลาย ที่มาได้มาเฝ้ามือแรงมือแรงตกเบิดขึ้นอีกแล้วพี่น้องพายุ อ่าใส่ใจเกตยามตอนขนาดพี่น้องมานี่ ยามเองก็บ่ได้ที่ตั้งกล้องก็บ่ได้มันลำบากฝนพายุมาพี่น้องถ่ายยากต้องกลางลมถ่าย อ่ะมาอีกแหละทั้งลมทั้งฝนบาดนี่ อ้าวพี่น้องมานี่ยายเกต กลับบ้านละบาดนี่ รอข้างในข้างหน้ากลับบ้านพี่น้องพ่อแล้ว มันฝนตกมาอีกแล้วทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ขาดว่าสิเบิดขึ้นแล้วพี่น้องมื้อแรง ฝ่ามืดปึ๊บเลย มากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ พอกันคลิปต่อไปพุ่นละพี่น้องมื้อนี้เป็นคลิปการหาอยู่หากินตามทงไฮ่ทงนาอยู่หน้าคนส่องป่า เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าหาเห็ด พายุเขาก็เลยมายามตอนยามตรงให้พี่น้องเบิ่ง ชื่นชอบวิดีโออย่างไรซอยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พอเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งต่อไป คลิปนี้คือสิพอกันซ้ำนี่ละพี่น้องทายทำลำบากแห้งงั้นพายุเขาทั้งฝนทั้งลมมาเป็นงวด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 อยู่ หาพี่น้องพอกันคลิปต่อไปผมละพี่น้อง คลิปนี้คนส่องป่าขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อน สวัสดีครับผม